สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับคลิปสอนถักต่างหูของคุณอ้อนะคะวันนี้เช่นเคยเราจะมาทำต่างหูกันและวันนี้เราจะทำแบบนี้ค่ะ สวยงาม เช่นเคยนะคะ ไม่เคยไม่สวยสวยทุกครั้ง <laughs> สวยงามไหมคะดูสิด้านหลังเป็นแบบนี้นะด้านหน้าเป็นแบบนี้ ไปดูกันค่ะว่าคุณอ้อทำยังไงแล้วใส่แล้วจะสวยมากแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะเราจะมาดูนะคะว่าเราจะทำอะไรบ้างนะคะ นี่ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือชิ้นงานชิ้นนี้นะคะแล้วก็ชิ้นนี้2ชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น อะไร นะคะตกแต่ง อุปกรณ์ตกแต่งนะคะ นี่ เอาไว้ ตกแต่งสวยงามได้ก็ซื้อตามร้าน อุปกรณ์อะไรตกแต่ง งานฝีมือนะคะ นี่ ก็ถ้าไม่มีแบบนี้ก็หาแบบอื่นมานะคะ ตกแต่งแบบไหนก็ได้ตามที่เราชอบนะคะอันนี้คุณอ้อทำมา นำมาเป็นแนวทางเฉยๆเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำชิ้นงานชิ้นนี้กันนะคะ นี่นะ ง่ายๆนะคะไปดูกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มจากการ ถักลงไปในห่วงวงกลมนี้ให้ได้ โซ่ทั้งหมด6หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6นะคะ แล้วก็บรรจบกันที่หลักแรก นี่ นะคะ เสร็จแล้วแถวที่2แถวต่อไปนะคะ เราจะขึ้นโซ่1แล้วก็ ถักลงไปหลักละ2ครั้งให้รอบวงเลยนะคะ หลักแรกที่เราบรรจบกันนี้นะ ลงหลักละ2ครั้งนะคะ ให้รอบเลย นะคะเสร็จแล้วก็บรรจบกับหลักแรก ต่อไปแถวที่3ลงหลักละ1ครั้งนะคะ ถักให้รอบเลยแถวที่3ลงหลักละ1ครั้ง แล้วก็บรรจบกัน นะคะ ก็จะงอๆนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ ต่อไปแถวที่4ขึ้นโซ่1ลงหลักละ2ครั้งนะคะ ลงไปเลย หลักละ2ครั้ง ให้รอบวงเลยนะคะแถวที่4แล้วนะ เราจะทำทั้งหมด6แถวนะคะ เห็นไหม1 2 3 4อันนี้แถวที่4แล้ว แถวที่4ลงหลักละ2ครั้งแถวที่5ลงหลักละ1ครั้งแถวที่6แถวสุดท้ายเราก็จะลง หลักละ2ครั้งนะคะ ทำไปเลย ทำให้รอบเลยนะคะทำให้ถึงแถวที่6เลย แถวที่5เราก็จะลง หลักละ1ครั้งนะคะ ต่อไปแถวที่6ลงหลักละ2ครั้ง จบแถวที่6นะคะ เสร็จแล้ว เราจะเย็บขอบให้เขาหนาขึ้นนะ นี่นะคะแถวที่6ละ เสร็จแล้วก็ แทงลงไปในหลักถัดไปเลยค่ะไม่ต้องขึ้นโซ่นะ เห็นไหม จบหลักที่6เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้เลยแล้วก็แทงลงไปในหลักถัดไปแล้วก็เกี่ยวขึ้นมาเลยแบบนี้ นี่นะคะ เนี่ยนะคะถักให้รอบเลย นี่นะคะพอ เสร็จแล้วบรรจบกันแล้วปุ๊บนะคะ เราก็จะดึงไหมให้ยาวหน่อย เดี๋ยวเราจะเย็บ นะคะเพื่อที่จะเย็บติดกัน อันนี้ปล่อยให้ยาวนิดนึงนะคะ ค่อยตัด แล้วเดี๋ยวเราอันนี้เราก็จะใส่เข็มนะคะ เพื่อที่เราจะมาเย็บเข้าติดกันนะคะ นี่นะคะเราพับลงมา เนี่ยนะคะเราจะเย็บเข้าติดกันแบบนี้ นี่นะคะต่อไปเราจะมาเย็บติดกันคือเราจะพับเขาลง พับแบบนี้ พับแบบนี้นะคะ เราจะเย็บให้เขาติดกันแบบนี้ นะคะ ดูจากอันนี้นะคะนี่เห็นไหม เราจะเย็บให้เขาติดกันแบบนี้ นะคะ ก็ นี่แล้วเราก็จะ นะคะ เก็บนิดนึง เราก็สอดไหมกลับลงมานิดนึงนะคะแล้วเราก็จะเริ่มการเย็บติดกันคือ นี่นะคะเราก็จะแทงลงไป เดินไหมกึ่งกลาง เดินไหมเย็บไปทีละหน่อยนะคะ ตรง ปลายอยู่ตรงนี้นะคะ พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บเราก็ ดึงมานะคะ นี่เห็นไหม ให้มา เราก็จะมาลงเข็มตรงนี้ ก็เดินไป นะคะ ก็ดึง จับนิดนึงนะคะ ดึง นะคะ แล้วก็ ดึงได้มาแบบนี้ดึงไหม มาพาดฝั่งนี้นะคะเพื่อดูว่าเราจะลงเข็มตรงไหน ลงตรงนี้นะคะ แล้วก็ นะคะ ก็ดึง แล้วอีกฝั่ง ก็จะลงใหม่ ลงเข็มตรงนี้นะคะ กึ่งกลางของนี่นะคะเนี่ย แล้วก็สอดขึ้นไป นะคะ ดึง นี่นะคะ เห็นไหมเขาก็จะติดกันแหละ เห็นไหม เราก็จะเอาประมาณนี้ดูให้เท่ากันนะคะ นี่นะคะพอเราพอแล้วก็จะได้ประมาณนี้ เท่ากันไหมเอ่ย นี่เท่ากันนะคะ ระยะก็ให้เขาเท่ากัน นี่ค่ะ ระยะที่พับลงมา แล้วเราก็จะ ผูกปม สะกิดขึ้นมานิดนึงนะคะสะกิด ไหมด้านในนะเราพยายาม สะกิดด้านในออกมา แล้วก็ มัด นะคะเสร็จแล้วเราก็ สอดเข้าไปด้านใน แล้วก็ ค่อยตัดไหมนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้ก็ตัดไหมได้เลยนะคะ นี่เห็นไหม พลิกมาดูซิ ด้านหน้าต่อไปเราจะทำ นี่นะคะชิ้นเล็กนี้นะคะเพื่อมาเย็บประกบ ตรงนี้นะคะ สำหรับวงกลม เล็กๆสีเงินนี้นะคะเราจะทำแค่2แถว แล้วก็ จะทำเป็นแบบตรงนี้นะคะ คลื่นๆโค้งๆตรงนี้นะ เพิ่มมาเป็นแถวที่3นะ คือเราจะถักลงไปในวงกลม ให้ได้โซ่ทั้งหมด อันนี้เราก็จะใช้ไหมเส้นเล็กหน่อยนะคะ 6หลักนะคะ 6อันนี้แถวที่1นะคะบรรจบกันที่หลักแรก ให้เป็นวงกลมแบบนี้ เสร็จแล้วดึงให้แน่นก่อน นะคะ แถวที่2ก็ลงหลักละ2ครั้งนะคะ ขึ้นโซ่1ก่อน ลงหลักที่บรรจบกันเป็นหลักแรกนะคะลงหลักละ2ครั้ง เราก็จะได้ หลักโซ่รอบวงนี้ทั้งหมด12หลักนะคะ เราบรรจบกัน เสร็จแล้ว นะคะ นี่เสร็จแล้วต่อไป เราจะทำให้เป็นเขาเป็นแบบคลื่นๆนะคะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ ถักโซ่ขึ้นไป3ค่ะ1 2 3แล้วก็ลงหลักถัดไปนะคะ แล้วก็เกี่ยวขึ้นมาแบบนี้เลย นี่นะคะ ก็ถัดไปก็โซ่1 2 3ลงหลักถัดไปค่ะแทงลงไปเกี่ยวขึ้นมา แบบนี้เลยนะคะ นะได้2ช่อละเห็นไหม นะคะก็ทำให้รอบ1 2 3ก็แทงหลักถัดไป เกี่ยวขึ้นมา นี่นะคะง่ายๆ แทงในหลักถัดไป เกี่ยวขึ้นมาเลย นี่นะคะเขาก็จะเป็นแบบนี้ ไปเรื่อยๆเลยนะคะให้รอบเลยนะ นี่นะคะพอเสร็จแล้วเราก็เก็บ ตัว ไหมที่เหลือลงด้านล่าง แล้วก็แอบไว้ให้สวยงาม นี่นะคะ เก็บ นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยว นี่เราก็จะได้เป็นชิ้นงานแบบนี้ นะคะเสร็จแล้วเราก็จะนำมาเย็บ นี่นะคะ นำมาวาง แล้วก็เย็บประกบกันนะคะเย็บก็คือใช้ด้ายเลยใช้เข็มก็ได้เย็บลงไปเลยนะคะแบบง่ายๆนะ นี่นะคะ เย็บให้เข้าติดกัน นี่นะคะ เราก็เย็บให้ติดกัน แล้วก็แอบด้ายให้ดีอย่าให้เห็น ด้ายนะคะ ก็เย็บไป นะคะเสร็จแล้วพอเราเย็บเสร็จแล้วเราก็นำ อันนี้มาติด ไว้ตรงนี้นะคะโดยการเย็บเหมือนกันนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะไม่มีอะไรมากนะคะแบบง่ายๆนะคะ นี่เลยค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแบบง่ายๆเลยนะคะเราเย็บธรรมดาอันนี้ นี่ใครชอบก็ทำตามกันได้เลยนะคะแล้วก็คุณอ้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณอ้อด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของคุณอ้อนะคะกดกระดิ่งจะได้แจ้งเตือนไปด้วยเวลาคุณอ้อมีลายใหม่ๆแบบใหม่ๆมาจะได้แจ้งเตือนไปนะคะจะได้ไม่พลาดกันเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคุณอ้อใส่แล้วจะสวยมากแค่ไหนนะคะไปดูกันเลยค่ะ